สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดครับพามาชมไส้เดือนในแปลงนาพี่ประยูรครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ ก็นี่มันจากผลการเราไม่เผาฟาง พอไม่เผาฟางเราก็ หมักฟางไปในคือใช้โรตารี่ปั่นลงไปเลย คือหมักฟางไว้พอดีจังหวะช่วงจังหวะที่เรา ไม่ได้ทำนาหยุดหยุดการทำนาช่วงปลายเดือน สิงหาเนี่ยเราจะหยุดการทำนาแล้วมาลงทิ้งพฤศจิกาเลยอ่ะคือช่วงนั้นคือระยะที่เราหมักฟางไว้ มันก็เลยเกิดไส้เดือนฝอยเขาเรียกขยองเดือนนะ เต็มนาไปหมดเลย มันจะทำให้เนี่ยผมปล่อยให้แห้งมานานแล้วแต่มันก็ไม่มันพอ ใส่น้ำปุ๊บ มันก็จะหล่มทันทีเพราะว่าดินมันจะโปร่ง
ครับ
ดินจะโปร่งมากเลย แล้วข้าวก็เนี่ยเพิ่งจะเริ่มแตกกอได้ดีมากเลย จะเขียวผิดปกติหน่อยนะ
ขอดูรากครับ
รากเลยครับโอเคได้ครับ เนี่ยมันยังไงเนี่ยกอทางเลย เพราะว่า
โอ้หันหันด้านนี้ครับ
ครับ
อันนี้ดูรากนะครับรากขาว
ขาวมาก
อันนี้มาจากการที่เราปล่อยให้แห้ง
ใช่ครับ
แล้วผมยืนถ่ายนี่ผมมีอะไรมาจักกะจีเท้าตลอดเลยนะครับ
ครับมีตลอดครับเพราะว่าไปเหยียบเขาเข้า
มันมีไส้เดือนนะครับ
ไปเหยียบเจ้าของเขา
อ่า
ครับ
ไส้เดือนนี่ก็ช่วยพรวนดินนะครับ
ครับนี่ ราก พอดินมันโปร่งทุกข้อที่เกิดใหม่
คือทุกๆข้อที่เกิดใหม่ก็จะมีชุดรากใหม่
พร้อมที่กำลังจะแตกหน่อครับ
นะครับโอ้โหอันนี้รากขาวเต็มเลยนะครับ
ครับ
ปกติไส้เดือนมันจะกินของตาย
ใช่ครับ
ก็คือรากที่ตายมันก็จะโดนไส้เดือนกิน
ใช่
นะครับพอปล่อยแห้งไส้เดือนก็มา
ครับผม
โอ้โหและรากขาวงามมาก
ครับ
อันนี้เป็นที่มาว่าทำไมข้าวมันยังเขียวอยู่นะครับ
ครับผม
อันนี้ไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยวิเศษด้วย ไม่ต้องใช้สารปรับปรุงดินใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้องครับไม่ต้อง
ให้สิ้นเปลือง
ครับ
นะครับ
ธรรมชาติ
ปุ๋ยดีๆมีอยู่ในนาเรา
ครับผม
โอ้สุดยอดมากนะครับพี่ก้องครับ
ครับผม
อยากจะฝากบอกอะไรถึงพี่น้องชาวนาครับ
ก็ เราอย่าไปเผาปุ๋ยทิ้งก็แล้วกัน ทำนาความเชื่อ ยังไงยังไงทุกยุคทุกสมัยทั้งพ่อแม่ทั้งแม้แต่เกษตรทั้งทุกหน่วยงานทางราชการเขาก็บอกเสมอว่าไม่ควรเผาฟาง จริงๆแล้วเขาพูดถูกแล้วผมก็เคยเผามาระยะหนึ่ง ยังไงยังไงก็เอาปุ๋ยไว้ในนา เราก็ได้ข้าวเพิ่ม
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับพี่ก้องครับ